อยากเรีนกํารือเวนอันใดนำชักษยดวงฤทัยสกสันที่ตรงสุดที่รมรำพันบุญไม่เทียบเทียมทันร เป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่มาลุเลควันใจน้องพี่ว่าสิ้นคืนนี้น้องพี่สิ้นกันอยากเย็นกำรื ดวงไทยสอกสันพี่ตรมสุดพี่ลมรำพันบุญไม่เทียบเทียมท่านราวร,ารือไทยย เจ้าอยาร้องไห้ร่อยให้ดวงใจราวระบบกอมอมาลุยกันที